สะพานใหญ่ถูกถล่มบังเอิญปรากฏโครงกระดูกมนุษย์ที่ฝังทั้งเป็น คนงานอยู่ในที่เกิดเหตุก็หวาดกลัวมาก ตำรวจรีบย้ายพื้นที่คอนกรีตที่บรรจุศพ แล้วใช้เครื่องเพื่อผ่า แพทย์นิติเวชก็ได้ค้นพบลักษณะของเหยื่อ หลังจากที่พิจารณาอย่างถี่ถ้วน พวกเขาพบว่าเหยื่อเสียชีวิตในท่าคุกเข่า ขึ้นอยู่กับการระบุลักษณะของกะโหลกศีรษะฟันและนิ้วชี้ ยืนยันได้ว่าคนนี้เป็นผู้ชาย ยิ่งกว่านั้นก่อนจะสิ้นชีวิตได้ถูกบีบบังคับและฝังทั้งเป็นในปูนซีเมนต์ หัวหน้าหลิวและตำรวจซูกำลังจะออกเดินทาง แพทย์นิติเวชก็พบว่ามีซองอยู่ในคอนกรีตด้วย ช่วงเวลาที่จดหมายได้เอาออกมา คดีที่ได้ฝังไว้ตลอด 8 ปีก็ได้ฟื้นขึ้น ชื่อเหยื่อคือหวนเหลียง เป็นหัวหน้าวิศวกรของทีมสร้างสะพานแห่งนี้ ทำงานกับเขามีเพื่อนสองคนจูหวงอี้และจูฟางเจิ้ง พวกเขาเป็นเพื่อนมหาลัยของกันด้วย หวนเหลียงได้ประณามจูหวงอี้ คนที่เป็นผู้จัดการทั่วไปของบริษัทอีก หลังจากพบศพของหวนเหลียง ทันใดนั้นมีคนแจ้งว่าเห็นการกระทำของจูหวงอี้ แต่เมื่อตำรวจมา พบว่าเขาเสียชีวิตเพราะตกจากชั้นบนแล้ว การตายของจูหวงอี้เป็นการฆ่าตัวตาย หรือถูกคนอื่นฆ่า ตำรวจยังสรุปไม่ได้ในตอนนี้ พวกเขาแค่ทำนายได้ว่า หลังจากหวนเหลียงประณามหวงอี้ เขาได้ดำเนินการเพื่อกำจัดเขา ดังนั้นหลังจากที่พบศพของหวนเหลียง เป็นไปได้ว่าเขาฆ่าตัวตายเพื่อปฏิเสธความรับผิดชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนประกอบขึ้นเป็นลำดับเหตุการณ์ที่เป็นตันกะ แต่ยิ่งค้นคว้ามากเท่าไหร่ ทุกอย่างยิ่งพร่ามัวมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่าลูกสาวชื่อเสี่ยววูได้ยินว่าพบศพพ่อของเธอ จึงรีบไปที่เกิดเหตุ ยกผ้าขาวขึ้น โครงกระดูกในท่าหมอบแล้วค้นพบทันที มองดูท่าตายของหวนเหลียงเห็นได้ว่า เขาได้ถูกทรมานแค่ไหนก่อนจะตาย เสี่ยววูยอมรับความจริงไม่ได้ เธอเองก็ดิ้นรนหาพ่อของเธอตลอด 8 ปี เห็นพ่อเป็นอย่างนี้ จิตวิญญาณของเสี่ยววูพังพินาศทันที จูฟางเจิ้งที่ยืนอยู่ข้างก็ปลอบโยนเธอ ตั้งแต่วันที่หวนเหลียงหายตัวไป จูฟางเจิ้งเป็นเพื่อนร่วมชั้น จึงใจดีรับเสี่ยววูเป็นเด็กบุญธรรม อย่างนั้นก็เลี้ยงเธอให้เป็นคนโต ในสายตาคนอื่น จูฟางเจิ้งเป็นผู้มีพระคุณ และในสายตาของเสี่ยววูเขาเป็นพ่อที่ดี วันรุ่งขึ้นพวกเขาจัดงานศพให้หวนเหลียง เพื่อนร่วมชั้นของเขาทุกคนต่างก็มาปลอบโยนเสี่ยววู ยังบอกด้วยว่าเธอต้องกตัญญูต่อฟางเจิ้ง แต่เสี่ยววูไม่มีอารมณ์ที่จะฟังคำพูดเหล่านั้นเลย เธอยืนอยู่หน้าประตูคนเดียวอย่างโศกเศร้า ตอนนี้จู่ๆก็มีเด็กชายมาบอกว่ามีคนต้องการหาเธอ เสี่ยววูจึงตามเด็กชายไปหาผู้ชายคนนั้น เขาถามทันทีว่าหวนเหลียงเป็นพ่อของเธอใช่ไหม ผมมีเรื่องจะพูด เสี่ยววูอะ จริงๆลุงจู ไม่รอให้ผู้ชายคนนี้พูดจบ จูฟางเจิ้งก็รีบวิ่งไป ผู้ชายคนนี้จึงจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่างานศพพ่อจบแล้ว เสี่ยววูกลับไปโรงเรียนด้วยความว่างเปล่าในใจ แต่เมื่อผ่านไปครึ่งทางเธอพบว่ามีคนกำลังตาม รู้สึกไม่ปกติเธอจึงเริ่มถาม เธออยากรู้ว่าทำไมคนนั้นจึงติดตามเธอ ที่จริงชื่อของเขาคือเม้งซิว ตั้งแต่ศพของหวนเหลียงได้ค้นพบ เขาเริ่มติดตามเสี่ยววู เม้งซิวนำเสี่ยววูไปยังสลัมใต้สะพานของเขา ทีแรกเสี่ยววูไม่ได้สนใจเขาเลย แต่เขาบอกว่าเขารู้ความจริงของคดีหวนเหลียง หลังจากที่เสี่ยววูและเม้งซิวกลับไปที่สลัม เขาก็บอกกับเธอว่า ปีนั้นเขาเป็นคนงานทำงานอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างสะพาน เย็นวันหนึ่ง เขาเห็นพ่อของเสี่ยววู จูฟางเจิ้งและจูหวงอี้ ดูเหมือนทั้งสามคนกำลังจะสำรวจ วันรุ่งขึ้นพ่อของเสี่ยววูก็หายตัวไป แต่ฟางเจิ้งอ้างว่าหวนเหลียง ได้หนีไปกับผู้หญิงที่ชื่อซ่งย่า เสี่ยววูฟังแล้วอยากให้เม้งซิวเป็นพยานทันที แต่เพิ่งคุยเรื่องไปหาตำรวจ ถึงจะตายเขาก็ไม่ยอมไป เพราะเขาคิดว่าเขาได้บอกหลักฐาน ก็คือความช่วยเหลืออย่างหมดใจแล้ว พูดจบเขาก็อยากจะไล่เธอออกไป เพราะอยากสืบสวนการตายของพ่อ ไม่ว่าเหวินเสี่ยววูจะถูกไล่ออกยังไงเธอก็ยังไม่ยอมไป เผชิญกับความดื้อรั้นของเธอเม้งซิวก็หมดทาง จึงต้องพูดความจริงทั้งหมด เรื่องจริงก็คือเมื่อ 8 ปีที่แล้ว เขาเคยข่มขืนแล้ว แทงพี่สาวจนตาย หลังจากนั้นเพราะอยากหลีกเลี่ยงอาชญากรรมเขาจึงหนีไป มาอยู่ในสลัมแห่งนี้ พึ่งพาการทำงานเป็นคนงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ เหตุผลที่เม้งซิวบอกกับเสี่ยววูเรื่องเหล่านี้ เป็นเพราะเธอดูเหมือนพี่สาวที่ตายไปแล้วของเขา แต่เม้งซิวช่วยได้แค่นั้น ที่เหลือก็ต้องเป็นเสี่ยววูเพื่อพึ่งพากำลังของตัวเองในการสืบสวน พูดจบเขาก็รีบปิดประตู ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา รอยยิ้มบนใบหน้าของเหวินเสี่ยววูค่อยๆหายไป ทั้งวันเธอเอาแต่คิด
愁的，他坚定内心。
ว่าต้องสืบหาความจริงของเรื่องอย่างแน่นอน แต่มันเป็นไปไม่ได้เลยด้วยความสามารถปัจจุบันของเธอ เธอจึงไปหาคนที่ช่วยเหลือ ตอนนี้ชื่อแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวของเธอคือเม้งซิว วันรุ่งขึ้นเสี่ยววูไปที่อู่ซ่อมทันที เธอบอกกับเม้งซิวว่าอยากหากิ๊กของพ่อซ่งย่ามี เม้งซิวจึงถือเสี่ยววูบนมอเตอร์ไซค์ของเขา ตรงไปยังบ้านพักของซ่งย่ามี หลังจากได้พบเธอ เสี่ยววูพูดถึงเหตุการณ์ในปีนั้นทันที ซ่งย่ามีบอกว่าพ่อของเธอในปีนั้นได้รู้ว่ามีปัญหากับการสร้างสะพานอย่างเร็ว ก็เลยเขียนคำประณามในนามของเขาเอง อยากเผยอาชญากรรมของจูหวงอี้ แต่จูฟางเจิ้งยืนกรานที่จะหยุดเขา ในเวลานี้เสี่ยววูเริ่มสงสัยพ่อบุญธรรมของเธอ เป็นเพราะเขาต้องการหลีกเลี่ยงอาชญากรรมที่เขาต้องการจะฆ่าพ่อของเธอ แต่เดิมฟางเจิ้งเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพ่อเธอ แถมหวนเหลียงก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอ หลังจากนั้นเม้งซิวพาเสี่ยววูกลับบ้าน เพราะวันนั้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เสี่ยววูจึงต้องไปบ้านพ่อบุญธรรมของเธอจูฟางเจิ้ง ในเวลานี้บ้านของเขาเพิ่งมีแขกผู้มีเกียรติ เขาจึงดึงเสี่ยววูเพื่อทักทายนายกเทศมนตรีถังทันที เรื่องนี้ทำให้เธอนึกถึงตอนที่สะพานพัง เธอก็ฟังรายงานทางทีวีเกี่ยวกับนายกเทศมนตรีถังด้วย วันรุ่งขึ้นขณะกินข้าว จูฟางเจิ้งได้รับสาย ดูปฏิกิริยาของเขาทำให้เสี่ยววูน่าสงสัยมากขึ้นไปอีก จากข้อมูลที่เธอได้รู้เสี่ยววูยืนยันว่าพ่อบุญธรรมต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีในปีนั้น ดังนั้นเธอกับเม้งซิวจึงติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเขาในช่วงเวลานี้ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างเสี่ยววูและเม้งซิวเริ่มคืบหน้า หัวใจทั้งสองที่เหงาเริ่มเข้าหากัน นี่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักที่น่าเศร้า ณ เวลานี้ชู้ของจูหวงอี้โทรหาจูฟางเจิ้ง บอกว่าในมือของเธอมีหลักฐานการก่ออาชญากรรมของเขา ฟางเจิ้งจึงบอกให้เธอไปพบกันที่ชานเมืองทันที ผู้หญิงก็เอาวิดีโอออกมา นี่คือวิดีโอที่จูหวงอี้แอบถ่าย เนื้อหาในวิดีโอคือฉากที่เขาวางศพของหวนเหลียงไว้ในเสาสะพาน แล้วก็เติมด้วยปูนด้วย ความจริงหวนเหลียงจึงถูกสังหารโดยฟางเจิ้ง ในคืนที่ฝนตกนั้น ฟางเจิ้งและหวงอี้ได้พาหวนเหลียงไปที่ไซต์ก่อสร้าง เพื่อไม่ให้เขาเขียนเรื่องร้องเรียน แต่หวนเหลียงหัวแข็งยังอยากแจ้งความกับหัวหน้า ฟางเจิ้งเพราะต้องการกำจัดอาชญากรรมก็เลยใจร้าย ผลักเพื่อนลงไปในบ่อซีเมนต์แล้วฝังเขาทั้งเป็น หลังจากนั้นก็แสร้งทำเป็นคนดีรับเลี้ยงเสี่ยววูสร้างปกที่สมบูรณ์แบบสำหรับตัวเขาเอง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและเปลี่ยนความคิดของประชาชน วิดีโอนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้อย่างแน่นอน มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะมหาศาล เกนเสี่ยวหยางก็ไม่อยากทำเรื่องใหญ่ เธอแค่ต้องการเงิน100 ล้านเพื่อปิดปาก จูฟางเจิ้งได้ยินก็ตกลงทันที และการเจอกันของคนสองคนนี้ได้รับการเห็นอย่างสมบูรณ์โดยเสี่ยววูและเม้งซิว แต่ตอนนี้เธอยังไม่รู้ว่าพ่อบุญธรรมของเธอคือฆาตกรที่เธอต้องการตามหา จากนั้นเสี่ยววูก็มาหาเกนเสี่ยวหยาง อยากถามเนื้อหาในวิดีโอ แต่เกนเสี่ยวหยางแน่นอนจะไม่บอกเธอรู้ เพราะเป้าหมายของเธอคือเงิน ตั้งแต่เมื่อจูหวงอี้เสียชีวิต เธอต้องเลี้ยงลูกสาวคนเดียว ดังนั้นเงินสำคัญกับเธอมาก ด้านนี้จูฟางเจิ้งกังวลใจไปหานายกเทศมนตรีถังเพื่อหาวิธีการเจรจา นายกเทศมนตรีถังเตือนจูฟางเจิ้งว่าถ้ามันกระทบต่อความปลอดภัยและประโยชน์ของเขา
可选择孤注报警。
จูฟางเจิ้งหมดทางต้องเลือกเสี่ยงอีกครั้ง วันถัดไปเขาก็ไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อตรวจสอบ มองน้ำตกกำลังจะระเบิดต่อหน้าต่อตา เขาจึงเกิดความคิดที่จะไปที่ไซต์ก่อสร้างเพื่อรับระเบิด แล้วเอากลับบ้านแบ่งเป็นสองส่วน ต่อไปขับไปยังอาคารที่ยังไม่เสร็จ ที่นี่คือที่ซ่อนเงินทั้งหมดของเขา ฟางเจิ้งเผาไม้วอร์มวูดชนิดหนึ่ง ห้องนี้ต้องมีอย่างน้อย 2-3 พันล้านดอลลาร์ ในเวลานี้เกนเสี่ยวหยางโทรมา ฟางเจิ้งเปิดถุงแล้วใส่เงินเข้าไป เมื่อนำเงินมาครบตามกำหนดแล้ว เขารีบซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่ง รอจนที่เสี่ยวหยางนับเงินเสร็จแล้วจากไป เขาก็เปิดใช้งานสวิตช์ในมือของเขา ทำให้เธอตายทันที แต่ที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงคือเซียววูและเม้งซิวได้เห็นฉากนี้หมด ยืนอยู่ในความมืดและเป็นสักขีพยานในทุกสิ่ง เมื่อรู้ว่าถูกค้นพบทั้งสองก็รีบออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็ว มีเพียงจูฟางเจิ้งเท่านั้นที่กำลังตกตะลึง ยืนตัวสั่นเหมือนคนหลงทาง อย่างนั้นเกนเสี่ยวหยางเสียชีวิต เธออาจจะได้คิดกับผลนี้แล้ว เลยบอกลูกสาวว่าถ้าแม่ไม่กลับมานำวิดีโอที่เป็นหลักฐาน ส่งให้เสี่ยววูด้วยตัวเอง เสี่ยววูกลับมาที่บ้านของเม้งซิวและเปิดวิดีโอมาดู ในนั้นมีฉากที่หวงอี้แอบถ่ายฟางเจิ้ง เมื่อเขากำลังรับสินบน และนายกเทศมนตรีถังในวิดีโอคือผู้สนับสนุนของเขา ในตอนท้ายของวิดีโอนั้น เล่นฉากที่พ่อของเสี่ยววูถูกเพื่อนสองคนทำร้าย
因为桥墩质量问题。
ดังนั้นพ่อของเสี่ยววูจึงอยากจะประณามพวกเขา หวงอี้และฟางเจิ้งต้องการหยุดเขา จึงให้เงินจำนวน200 ล้านเพื่อสินบนหวนเหลียง แต่เขาก็ปฏิเสธโดยตรงช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กับจดหมายประณาม จากนั้นฟางเจิ้งก็ผลักหวนเหลียงเข้าไปในเสาสะพานอย่างไร้ความปราณี แล้วเปิดเครื่องผสมปูนฝังเขาไว้ข้างใต้ และด้านนี้ตำรวจก็ได้ตรวจสอบแหล่งที่มาของวัตถุระเบิดอย่างรวดเร็ว ตำรวจพบสถานที่ก่อสร้างโดยอาศัยก้นระเบิด หลังจากสอบสวนว่าฟางเจิ้งเพิ่งแวะมา พวกเขาจึงรีบไปที่บ้านของเขาเพื่อตรวจสอบ ใครจะคิดว่าฟางเจิ้งกล้านำวัตถุระเบิดไปให้ตำรวจตรวจสอบโดยตรง บอกว่าเตรียมระเบิดเพื่อกลับบ้านเกิดไปจับปลา ก่อนที่เขาจะจากไปตำรวจก็มาถึงประตูแล้ว
不得不说，朱方正真的是老奸巨猾眼，
ใช้อุบายเพื่อสร้างหลักฐานปลอม
可把无辜民众的形象表。
ใจเย็นใจเย็นตอบคำถามแต่ละข้อ ต่อไปจูฟางเจิ้งอย่างตั้งใจเปลี่ยนเส้นทางการสอบสวนของตำรวจไปยังเม้งซิว เขานำข้อมูลที่เขาได้ตรวจสอบเกี่ยวกับเม้งซิวออกมา บอกว่าเขาเคยเป็นอาชญากร แถมยังทำให้ตำรวจคิดว่าเสี่ยววูเป็นคนที่ฆ่าจูหวงอี้ เพราะเธอรู้ว่าเขาฆ่าพ่อของเธอ ก็เลยฆ่าเขาเพื่อแก้แค้นให้พ่อ แล้วก็ยังโกรธเลยฆ่าชู้ของเขาด้วย แน่นอนด้วยความช่วยเหลือของเม้งซิว ระหว่างนักฆ่ากับคนอ่อนโยน ตำรวจจะเชื่อใคร อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าตำรวจตู่ยังคงสงสัยในบุคลิกของฟางเจิ้ง ในเวลานี้หัวหน้าหลิวพูดประโยคหนึ่งว่า เขาอยากทอดแหเพื่อจับปลาตัวใหญ่ ดูเหมือนหัวหน้าหลิวรู้สึกได้อะไรบางอย่าง ข้างหลังของฟางเจิ้งยังมีแรงอยู่เบื้องหลัง ยืมคำแก้ตัววันเกิด จูฟางเจิ้งโทรหาเสี่ยวหวูอยากเชิญเธอไปทานอาหารเย็นที่บ้าน หลังจากได้ยินดังนั้นเสี่ยวหวูก็ตกลงทันที ไม่รู้ว่าเพราะกำลังภายในหรือเพราะสงสาร ในไม่ช้าฟางเจิ้งก็ถือว่าเสี่ยวหวูเป็นครอบครัวของเขาแล้ว เขาอยากจัดการเรื่องนี้อย่างสงบ แต่เขาเพิ่งพูดจบ เสี่ยวหวูโกรธทันที ถือมีดและวิ่งเข้าหา ตั้งใจจะล้างแค้นให้พ่อที่เสียไปของเธอ มันทำให้เขาโกรธเคืองสุด ฮ่าฮ่าแต่แก้วน้ำแล้วเดินไปตีเสี่ยวหวูเป็นลม ในขณะเดียวกันตอนนี้ ตำรวจก็มาถึงบ้านของเม้งซิว ล้อมรอบทั้งหมดอย่างรวดเร็ว แต่ด้วยความเข้าใจเกี่ยวกับภูมิประเทศของเขา เม้งซิวทำให้ตำรวจไล่ไปรอบ ฮ่าฮ่าเห็นเสี่ยวหวูมักจะปฏิเสธที่จะรับโทรศัพท์ เม้งซิวเข้าใจว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว แล้วรีบโทรหาฟางเจิ้ง อยากใช้วิดีโอเพื่อแลกกับชีวิตของเสี่ยวหวู เขาตกลงทันที วันรุ่งขึ้นฟางเจิ้งก็พาเสี่ยววูมาถึงอ่างเก็บน้ำกำลังจะถูกทำลายหมายเลข3เม้งซิวก็มาถึงอย่างรวดเร็วด้วย แต่เขาไม่ได้เอาวิดีโอมา เขาโกหกว่าเขาทิ้งมันไว้บนจักรยานของเขาและบอกให้เสี่ยววูวิ่งไปที่นั่นเพื่อเอามัน ส่วนเขาจะอยู่ในที่ของเธอ ตอนแรกฟางเจิ้งไม่เห็นด้วย แต่ภายใต้ทัศนคติที่เข้มงวดของเม้งซิว เขาทำได้เพียงเลือกที่จะประนีประนอม เสี่ยววูจึงรีบวิ่งไปรับ USB ทันที เพราะฟางเจิ้งให้เวลาเธอแค่ 5 นาทีเท่านั้น นั่นยังเป็นช่วงเวลาที่ระเบิดครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นอีกด้วย แต่เวลาผ่านไปกว่า 5 นาที เสี่ยววูยังไม่พบ USB บนรถอย่างที่เม้งซิวบอก ที่จริงมันไม่มีที่นั่น แต่เม้งซิวส่งมอบให้ตำรวจแล้ว ตัวเขาเองเลือกที่จะเสียสละเพื่อให้เสี่ยววูสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เห็นเวลาระเบิดใกล้เข้ามาทุกที ฟางเจิ้งเป็นกังวลและอยากหนีจากที่เกิดเหตุ แต่เม้งซิวไม่ยอมให้วิ่งเขาง่ายๆหรอกหลังจากเวลานับถอยหลังสิ้นสุดลง เสียงดังมาจากน้ำตก จากนั้นหอเก็บน้ำก็พังทลายลงในโน้ตตัวเดียว ฝังสองคนในซากปรักหักพัง เสี่ยววูยืนอยู่ข้างนอกเห็นฉากนั้นโศกเศร้าอย่างมาก จุดจบของคนร้ายคือการถูกฝัง และคนที่อยู่เบื้องหลังจูฟางเจิ้งก็ถูกจับแล้ว วิดีโอนั้นก็เปิดเผยทั้งหมด นี่คือข้อพิสูจน์ว่าทำชั่วได้ชั่ว ชีวิตมนุษย์ยังมีศีลธรรมเสมอ